สวัสดีค่ะ อยู่กับลำนารายณ์แทรกเตอร์นะคะ วันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาอีกหนึ่งรายการนะคะ เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ คันนี้นะคะ ขายเดิมๆตามสภาพคุณพี่ท่านใดสนใจรถไถมือสองราคาถูกๆนะคะ ไม่ได้เน้นว่าอุ้ยต้องสีสันสวยงามหรืออะไรมากมายนะคะ ขอแค่ว่า เอ่อ นี่นะคะ เอี่ยมๆค่ะ ข้างหลังก็เอี่ยมนะคะ คุณพี่ขาแค่ว่ายังไม่ได้ล้างนะคะ ยางดีสี่เส้นเลยนะคะ แบบนี้ คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ สามพัน ชั่วโมงค่ะ คุณพี่ค่ะ ใครไม่ติดนะคะ รถไม่เคยตัดท่อน ใครไม่ติดว่าชั่วโมงเยอะนะคะ ก็มาจัดไปได้ค่ะ ในราคาเบาๆนะคะ คันนี้ร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์ของเรานะคะ เสนอราคาเพียง สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จัดส่งฟรีด้วยนะคะ เป็นโปรโมชั่นนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะสำหรับคนงบน้อยนะคะ คันนี้จัดโปรส่งฟรีให้หนึ่งคันนะคะสำหรับคนงบน้อยนะคะ แต่อยากได้รถไถรุ่นนี้นะคะ รุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด บอกเลยว่าคุณพี่ท่านใดนะคะ สนใจอยู่นะคะ มาจัดได้เลยค่ะ เพราะว่าสีนะคะ เป็นสีเดิมนะคะ ยังไม่ได้เก็บสีเลยใครที่ชอบแบบว่าสภาพเดิมๆนะคะ มาจัดได้ค่ะคันนี้ค่ะ นี่นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ นี่ค่ะ เกียร์นะคะ เกียร์ shuttle นะคะ ตรงนี้ สะดวกมากๆเลยนะคะ ไม่เคยตัดท่อนมา นี้นะจ๊ะ ท่านใดสนใจนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า แปด เก้า ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า นะคะ แล้วก็ ศูนย์ เก้า สอง สอง แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง เก้า ค่ะ ราคาเบาๆนะคะ และรถที่ร้านนะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนทุกคันเลยนะคะ คุณพี่ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ ลำนารายณ์แทรกเตอร์นะคะ มีบริการจัดส่งนะคะ คันนี้จัดส่งให้ฟรีนะคะ คันนี้จัดส่งให้ฟรี ใครอยากได้ใครอยากโดนรีบมาจัดนะคะ มาดูตัวจริงได้เลยนะคะ ที่ร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์ค่ะ พิมพ์ใน Google Map ได้เลยค่ะคุณพี่ค่ะ ร้านลำนารายณ์แทรกเตอร์นะคะ มีร้านเดียวค่ะ มีร้านเดียวค่ะ มีสาขาเดียวเลยนะคะ อยู่ที่ลำนารายณ์ค่ะ ราคาถูกๆนะคะ มีอยู่จริงนะคะคุณพี่ขา สี่สิบ แรงนะคะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ปี หกสอง นะคะ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้หาไม่ได้อีกแล้วนะคะคุณพี่ขา ราคาถูกมากๆเลย คันนี้นะคะถูกมากๆจริงๆนะคะ ใครไวใครได้นะคะ คันนี้โทรเลยนะคะ โทรเลย